สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตาม วันนี้จะพาเพื่อนๆมาตำมะม่วงเบานะคะ ก็พอดีว่าได้มะม่วงเบามานะคะ ซื้อมา ยี่สิบ บาทค่ะทุกคน ก็ของบ้านนอกก็จะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะคะ ตามตลาดนัดที่เขาเอามาขายก็ ยี่สิบสามสิบ แล้วแต่นะคะ พอเราเอามะม่วงเบามาเด็ดออกนะคะ แล้วก็มาตัดหัวนะคะ ให้ยางเขาออกมาล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาผ่าครึ่งนะคะ มะม่วงก่อนให้เป็นชิ้นนะคะ พอผ่าครึ่งแล้วก็ผ่าให้เป็นชิ้นเป็น สี่ชิ้นหรือห้า ห้าหกชิ้นก็ได้นะคะ ต่อลูก อันนี้เราจะไม่ปอกเปลือกนะคะ เราจะตำแล้วเราก็จะไม่สับนะคะทุกคน พอเราทำเป็นชิ้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมะม่วงเบาที่เราหั่นนะคะ นำไปทุบ ใช้สากนะคะ ทุบหรือจะใช้มีดหนาๆก็ได้นะคะ ทุบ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  ถ้าเกิดว่าชิ้นใหญ่ไปนะคะ ก็ใช้มีดตัดผ่าอีกนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็ก เพราะว่ามะม่วงเบาเขาจะมีความเปรี้ยวมากนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ พอเราได้แล้วเราก็จะมาตำนะคะ ตำพริก ใครจะใช้พริกแห้งก็ได้นะคะ พริกสดก็ได้ ก็ตำพริกให้ละเอียด แล้วก็เราก็จะใส่หอมแดงนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ส้มตำมะม่วงนะคะ ตำมะม่วงเราต้องใส่หอมแดงนะคะ อันนี้ก็จะไม่ซอยนะคะ จะลงไปตำเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำมะม่วงที่เราทุบนะคะ ลงไปตำอีกทีหนึ่ง สำหรับบางคนอาจจะทุบไม่ละเอียดก็ได้นะคะ เราไปตำอีกทีหนึ่งก็ได้ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมี อ่า ผงชูรส น้ำตาล น้ำปลา รสดีนะคะ ใครจะใส่เกลือลงไปด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะ อ่า แต่ว่าใส่สักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็พระเอกของตำมะม่วงนะคะ ก็คือน้ำปลาร้า อ่า วันนี้จะใช้ปลาร้าผสมกันนะคะ ระหว่างปลาร้าขวดแล้วก็ปลาร้าที่เราหมักเองนะคะ แต่ก็ต้มเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นน้ำปลาร้าที่เราต้มเอง ลง ลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตำมะม่วงนะคะ คลุกเคล้า สังเกตสีสันจัดจ้านนะคะ การตำมะม่วงที่ให้อร่อยต้องมีรสที่จัดจ้านนะคะ มีนัว มีหวาน มีเผ็ดนะคะ ไม่พอแล้วก็เติมน้ำตาลลงไปอีกนะคะทุกคน เพื่อให้มีความกลมกล่อมให้อร่อยนะคะ ก็เติมน้ำปลาร้าลงไปอีก ก็จะได้ตำมะม่วงเบาแซ่บๆแล้วนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ รสชาติจัดจ้าน นัวปลาร้า ปลาร้าหอมๆเลยนะคะ สำหรับเมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำชิมกันดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ